สบายดี สบายดีพี่น้องหมายเลขสิบแปด DREAM สาวลาวสิบแปดสบายดีตอนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดด้วยทุกคน พี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี ปานกลางทุกคนเนาะมี เอฟ ซี ว่าดีว่าไวคือว่าพยายามว่าสายๆเลยพี่น้องเดี๋ยวมันว่าไวเนาะมื้อนี้ดีสิพาทุกคนมาบรรยากาศทงไฮทงนาเนาะหลังจากที่เฮาไปแบบออกงานหลายมื้อเลยพี่น้องไปเมืองไชภูทองมาเลยกับมีงานในบ้านดีมเนาะงานดองงานขึ้นหอขึ้นเฮือนนะพี่น้อง มื้อนี้กะสิพามา เฮ็ดเมนูอยู่ กลางไฮกลางหน้าพญาดอนได้ปลามาถือจันพี่น้องแบบอากาศมันบวกกับร้อนๆแดดๆแน่นะได้ได้ปลามาสิบโตเนาะเมื่อคืนนี้นะแล้วก็สิอันเพิ่นไปจูดให้หน้าเด้ให้หน้าที่ว่ามันมีพื้นร้ายแล้วไปจูดเกือบมันไปไหม้เที่ยง <laughs> เกือบไหม้เที่ยงจะคล้องมันล่มมาเลยพี่น้องแล้วก็เพิ่นแม่เรื่องแจวแล้วแล้วก็เดียมเอามาสองโตเนาะสิมาเฮ็ดเมนูก้อยดิบปลาคอใส่มดแดงสมแล้วก็ต้มสมเนาะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศได้มื้อนี้นะกินแต่สีไล่กับเบื่อมากินปลานะบัด <laughs> พี่น้องมี เอฟ ซี ถามว่าน้องดีม ผ้าซิ่นนะซักอยู่หัวเนาะออกงานดูบ่ ก็เลยเปลี่ยนผ้าซิ่นพื้นใหม่นะพี่น้อง สีก็คือแบบ สีก็จะเอิ้นสีสีเย็นๆนะ สีแบบเย็นตาเย็นใจนะจักบ่ได้ขาวเลยกับอันเสื้อสีดำนะแต่ก็ใส่ไว้สินะเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ถ่วงว่าดีมสินซักอยู่บ่ออกงานดูโพดสินพื้นนั่นเด้ ดังไฟกันนะพี่น้อง ดังไฟ นี่เขาก็คือเอิ้นว่าคั่วปลาผาเนาะ เอาเอาอัน ใบผาเอามานี่เนาะ ใบผามาปูแล้วพี่น้องแบบธรรมศาสตร์เด้ โอ้ยรู้สึกว่าหนาวแห้งๆเลย หนาวจริงๆเลย คือมันหนาวแต่พี่น้องอันเด้ปลาคอห้าน่ะหนึ่ง สองสามพี่น้อง ปลาคอใหญ่ห้าต้องจับปลาสองมือเนาะมันจังสิได้ไวนะพี่น้องจับปลามือเดียวมันบ่ได้ไวนะต้องจับปลาสองมือเท่าเด้อ เดี๋ยวสิจับให้พี่น้องเบิ่ง โอ้โอ้โอ้ สุดท้ายมาเห็นแล้วบอกพี่น้องพิสูจน์ให้เบิ่งว่าจับปลาสองมือมันบ่ได้จักตัว จับปลาสองมือเนาะ แน่แน่แน่เห็นแล้วบอก แน่ จับปลาสองมือโอ้ยปลาพญาดอนเนาะ เออนี่พี่น้อง นี่คือปลาฮะเนาะ พญาดอนถือจันเนาะพี่น้อง ติดอิดเออ ใบหัวสีไข่ คอ เฮากะสิมา ซอกเก็ตก่อน ปลาคอหน้าได้พี่น้องบ่แม่นปลาคอเขาเจ้าเลี้ยง ถือจันพญาดอนสังเกตที่หัวมันมันมันดีดในจันนะพี่น้อง โอ้บ่แม่นหัวมันเนาะหัวปลาพี่น้องมันดีดในจันแล้วมันสิเป็นลักษณะแบบหัวเปิกๆนะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าไปตำงนหินได้เป็นปลาดุกหัวเปนะบ่แม่นเนาะนี่ปลาคอถือจันนะพี่น้อง คนคั่วกับคั่วบ่เป็นบ่ได้เด้อพี่น้องเออคั่วหมวกคั่วเมียไปซั่นแล้วเนาะ ว่าแต่กินได้แล้วพอนะพี่น้อง กำลังสั่งปลามาอีกเนาะพี่น้องรู้สึกว่ามันบ่พอเอามาเพิ่มอีกเนาะก้อยให้ตัวว่าถ้าถ้าเลเอาสีมันเด้สีมันบ่หลายปานใดปลาคอบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องนี่กำกะหุ่ม <laughs> ถามว่าคอใหญ่น่ะกำหัวบ่หุ่มเด้พี่น้องอันนี้ก็อันนี้กำหัวยังหุ่มอยู่เนี่ยบ้านทำนี้นะพยาดอนได้ชุดไล่ได้แต่ทำนี่กับได้ปลาดุกอีเอ็น <laughs> บ่เป็นปลาดุกอีอุ่ยเนาะพี่น้องกำหัวเห็นหางอันนี้มันกำหัวบ่เห็นหางเนาะค่ะทำความสะอาดขวดตามใจนะ <laughs> พี่น้องนี่สุดท้ายมากก็ได้ชิ้นปลาคอนั่นสูตร <laughs> ปลาคอยังเต็ดเนี่ยสูตรขวดตามใจนะพี่น้องนี่ให้สิขวดแบบนี้แหละแล้วก็บ่ต้องมีพิธีพิธันเนาะตับมีดว่าโปกโปกโปกสามตัวเอาออกมาใหม่สามตัวให้แต่ว่าน้ำมันก็ใส่ต้มพี่น้องเอ้ยนี่ป้าห้าวพี่น้องหลายตัวอยู่น้ำมันไว้ใส่ต้มนี่ป้าหาตัวแล้วพี่น้องหนึ่งสองสามสี่นี่ป้าหาตัวพี่น้องพี่น้องปลาคอห้าวกะกำลังหดเกาตัวหาตัวเนี่ยสีไหนซ้ำนี่ได้พี่น้องเดี๋ยวชิ้นเอากันไหนไอ้ปลาคอห้าวอันนี้สิเอาไปใส่ต้มเนาะหมอเอาไปใส่ต้มเอาไปใส่หมอเอาไปใส่หมอพี่น้องหิวข่าวเลยว่าเอาลวดมาลาดไปผู้สินค้าเนาะอันนั้นมันก็เอาได้พี่น้องไปป้าดหมอจนบกแหละเติมน้ำอีกปวดจนบกพี่น้องดูไผ่ขึ้นเลยเติมน้ำอีกก่อนสีหันคักๆพี่น้องหันตึงตึง <laughs> หันแอนแตนนี่ฮะกับชิมาซอยเด็ดเด็ดตามใจมากเลยพี่น้องซอยตอนถึง เฮ้ยแมงวันยับไปค่ะแมงวันงูสินขาแข็งเลยพี่น้อง ปลาค่อน่ะบ่คาวเท่าปลานิลพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันข้าวอย่างเดียวก็คือข้าวเดียวเบิด เนี่ยสินความหัน อันนี้คือนกกระทาแล้วพี่น้องซื้อมาสามตัว ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทเจ็ดสิบกว่าบาทนี่แหละสามตัวแต่ว่าตัวหนึ่งหายไปแล้วไม่เรื่องปีกนะ เกือบเกลือเป็นนัวก็ได้นี่ เกือบเกลือเป็นนัวค่ะ เกลือแบบธรรมชาตินั่นเนาะพี่น้องใส่เป็นนัวลายเสียบลายเนาะ เกลือเกลือขี้ท่าบ้านเฮาเลยพี่น้อง เป็นแบบธรรมชาติบ้านเฮา แบบเซฟนั่น <laughs> แค่นี้พี่น้อง นี่ได้แล้ว โอ้ยใหญ่กว่าหนาดีมั้ยพี่น้อง มีหอมเปรย์หอมบัวหอมหน่อยด้วยพี่น้อง สามหอม อืม ใส่ผักหลายอย่างแซ่บ พี่น้องบ่ไหวแล้วหิวหิวแห้ง ผักหมูก็ได้พี่น้อง หมักหมูหวานบ้านห้วย อือ อือครบก่อนพี่น้อง โอ้โห ป้าดพี่น้อง หมักหมูหวานบ้านห้วยเนาะ <laughs> จองไม่ได้หลายใส่ได้เนี่ย โอ้โห โอ้ มันจะเสียไรพี่น้อง เขาห้องท้องกันน่าจะบาท หวานพี่น้อง โอ้โห มันกลับด้านเองพี่น้องเนี่ย ปิดวับเลย ใกล้สิสุกแล้ว อันนี้นะป้าเห่าหาโตเนาะ อุ้ยยังสิมาขัดหมดแดง พี่น้องเขาก็สิมาเอาหมดแดงใส่เนาะแบบนี้ นี่หมดแดงข้างในใส่หมดแดงด้วยค่ะ บัดขัดเลยเนาะจะสิเป็นไรเนาะพี่น้องนี่ เอาเบิ่งพี่น้องเอาเบิ่ง มีบุกกับจีข่อยพ้นแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แต่ยังเอาอีกนะพี่น้อง นี่พี่น้อง ใหม่ๆลง นี่น้องอู้มีหอดไข่ขาวอันนี้มันพี่น้องเอาเลย ซอยกัน ซอยกันได้พี่น้อง ไปสิเลียนเลยพี่น้อง สมอยู่บ่สำนี่เนาะพี่น้อง ผสมเอามาอีกข้างหนึ่งได้พี่น้อง อีกข้างหนึ่งได้พี่น้อง พี่น้อง เนี่ย อีพ่อแล้วข้างนี้นะ ข้างนี้พ่อเลยพี่น้องสองข้าง แต่ว่าตอนนี้มันขาว มันขาวสินคอยพี่น้อง โอเค โอเคเลยค่ะเนี่ย เฮาเฮาไปทำลายหมางเพเฮือนมันพี่น้องก็เลย กำตามสนองเนาะ กำตามสนองเฮาแล้ว พี่น้อง หน้ามันนี่สุดสุดหนวดเลยพี่น้อง กลางไอ้เด้อมือนะพี่น้อง สุดหนวดเลยเนี่ยเฮากับใส่เกลือขันเนาะเลยก็ เฮาสิคั้นเอาน้ำสมๆมันนี่ ขันให้หั่นๆเลยก็ ไป เออ เออ เออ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  หมดครบข่อย ไปใส่ในหม้อนะพี่น้อง ไป ไปสิ นี่ เอาน้ำสมมันนะไปใส่ในหม้อต้มเฮาเนาะ อู้น้ำน้ำขาวๆนะพี่น้องเห็นบ่แสดงถึงว่ามือเฮาสะอาด อันนี้ มา มาเลยพี่น้อง นี่ใส่ลงไปเลยพี่น้องแน่แน่แน่ สีมันกับสีเปลี่ยนมันเนี่ย อืม น้ำตกเฮา พี่น้องอันนี้ก็คือหมุดแดงเฮาขันหั่นเรียบร้อยเนาะ หั่นอีกจริงเนาะ กับผักกับซอยเรียบร้อยแล้วเอากะสิมาก่อยกันเลยเนาะ ไปเป็นนัวพี่น้อง โอ้ยมาลาย ใส่ลายเสียบลายให้ เป็นนัวเลยกะ เขาขู่อ่ะพี่น้อง ไปกลางพริกป่นพี่น้อง โอ้พริกเผ็ดบะแดงค่ะแค่ มันต้องซีเผ็ดเผ็ดในจังน้อยนะถึงแซ่บนะพี่น้อง คนเข้ากันแล้วก็จะเอาผักใส่เนาะ หั่นแห้งเลยพี่น้อง หั่นแห้งนะโอ้คือสิเผ็ดแท้พี่น้อง ไม่เรื่องสิว่าอู้ ไม่กอด มันคือแขนอันเต้นแท้เลี่ยมปลาแดก พี่น้องเอ้ย ปลาแดก ปลาแดกลืมพี่น้อง ลืมปลาแดกของแสบขาดบ่ได้เลย ยันเข้มนะพี่น้องมันกินยากมันดัง นี่ อู้เป็นตะเพียแห้งเลยพี่น้อง มาพริกโลพี่น้องเอ้ย อืม อืม เห็นพี่น้อง แต่พักกันร้ายเนาะ เมนเรื่องสิว่า สะอ่อนของพริกร้ายบ่ แบบนี้แล้วอย่างแสบนะข่อยปานอย่างชีสเพชรอันเนี้ย มันจังบกข้าวนะพี่น้อง นี่โอ้ กูขาวผักหอมเข้าไป ซูมด้วยพี่น้อง อืม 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 สีสันยังเป็นแต่แสบนะ อืม ชี้ไหมพี่น้องมันก็เด้อ เอาเด้อพี่น้องคำเลย อืม แสบกระเดียกกระดอพี่น้องพี่น้องเมนูก้อยปลาค่อเฮา สีสันที่เป็นตาแสบกระดอแท้ เบิ่งน้ำต้มเฮาก่อนพี่น้อง ว่ามันสิเป็นตาแสบอยู่บ่เด้อ นี่ ปาดพี่น้องนี่น้ำต้มเฮา อันนี้ก็คือปิ้งนกค่ะเนาะปิ้งนกกระทาพี่น้อง สองตัว ป้าใส่ปลาค่อ ใส่ปลาค่อพี่น้อง ปลา แต่แซ่บหลาย โอ้ สิ พี่น้อง ผักกับบ่มีจักเส้นว่าสิไปเก็บผักขมิกพี่น้องเด้แต่ผักขมิก แต่ผักขมิกสามเส้นพี่น้องมันบ่ปรุง นี่ไว้ให้แม่เนาะ เฮากินซ้ำนี่ก็พอพี่น้องนี่ ไว้ให้ชื่อเพิ่นอยู่คือกัน อืม ผักขมิกสามเส้นก็เอาเนาะนี่อืม ปิดไว้ก่อนนะคะ ไว้ชุบเพื่อนอยู่เพื่อนค่ะ นี่นะพี่น้อง เมนูเฮามื้อนี้ นี่มี ก้อยมีปิ้งนกแล้วก็มี ต้มปลา พี่น้อง อันนี้ก็คือเมนูดีมกำลังสิว่าเอาแบ่งมาให้แม่เนาะมีต้มมีก้อยมีนก กำลังสิว่าพี่น้องไปกินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเฮาอยู่ไส ข้าวเฮาอยู่ไสพี่น้องไว้มุงเลยพี่น้อง ที่ใดมากินอยู่คือกันเลยเดี๋ยวโอ้ยมือสั่น เขาลืมถือมา พักกันมี ลืมถือของมาพี่น้อง พักบาทก่อนนะ ลืมถือข้าว อุตส่าห์กำลังจะกินข้าวตอนนี้ก็สิบสองโมงปลายแล้วนะพี่น้อง มันแห้งแล้ว เก็บคืน ลืมข่าว เอฟ ซี กับบัวทวงให้เนาะเป็นว่าสิกิน เป็นว่าลืมข่าว มันก็มีกระซ้ำเสร็จ มาหาพักอยู่เพื่อน จะนายเตรียมไว้ครูอันพันแนวไปหน้าลืมขั้วค่ะแต่ว่า พี่น้องบันนี้มาคือกันพี่น้องเออลืมจิ๊บเขาก็เลยมาเนี่ยมีผักหนอกมีเลื้องเลยกับมีต้มปลามีหนุ่มข้าวมีเลื้อง
กินข้าวพี่น้อง หิว
หิวข้าวเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อวันนี้เด้อ
หิวลืมถือข้าวเหรอ
ลืมถือข้าวผีขาวอยู่เหือนพี่น้องมาเด้อ มาเด้อพี่น้องโอ้ย ชีวิต DREAM สาวลาว
ไปมือแรกมัน
เต็มแดดนะ เอฟ ซี กับบัทวงเนาะ ว่า DREAM สาวลาวลืมอันนี้
นกกระทา
สดหนักมาจากบ้าน
อืมบางมันก็มีอันนี้
มือสั่น มือมีก็พักยังมีซ้ำเนาะ มันก็พักหนองไม่เรื่องเก็บมา
พอบางหนองหายหนึ่งเอาจนหมด
เป็นตานายอ่ะ ไม่ได้พี่น้องฉันก็พักหนอง กินก๋วยปลาเอากินข้างนี้เหรอแม่ถ้านั้นไปให้พอเรากินแล้วให้พอ
ก้อยปลาค่อ
เป็นงานกับงานดองไก่เพื่อนพี่น้องเขาอยากกำลังพยายาม ทำไมหวังทำไม อืม อืมทำไมหมอ
สวมนี่แหละ
ค่ะ สมนะ
อืม
อืม เนี่ยเริ่มกินนี่พี่น้อง
นกกระทา
ดีกัน อื เออมันนะ มันมันพี่น้อง เขี้ยมแซ่บอยู่บ่
อากระตือ
แซ่บนะพี่น้อง อันนี้เด้แซ่บอยู่บ่พี่น้อง คนดูประจำหมู่บ้าน
โอ้ย คนขี้ข้าในหมู่บ้าน
แซ่บไหม แซ่บนะพี่น้องเพิ่นกินเพิ่นว่าหูบอกว่ากินได้นะ
ไม่ใช่
กินแล้วเลย ว่าหยอกเชื่อพี่น้องนกกระทา พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซำนี้เด้อว่าสิไปกินข้าวอยู่ทงไห้ทงหน้าบัดสิกินข้าวมาเด้อพี่น้องกินข้าวพัดว่าลืมจิบข้าวก็เลย ลืมจิบข้าวเนาะก็เลยมากินอยู่เฮือนกับซุมแม่ซุมน้องเนาะพี่น้อง <laughs> เพื่อสิได้กินสองสามชั่วโมงเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ก้อยปลาค่อใส่มดแดงเนาะแล้วก็มีเมนู อันปิ้งนกกระทาเนาะพี่น้อง <laughs> อยู่ไปเฮ็ดอยู่ไห้ทงไห้ทงหน้าก็ได้เขามากินอยู่บ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อถ้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเพื่อสิได้กินเนาะ เมนูนี้แซ่บๆพี่น้องสิเผ็ดๆเนาะมากินกับผักหนอกเนาะพี่น้องใบบัวบกแก้พกช้ำใจเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีบ๊ายบาย